โอ้โหแปรไปลูกนี้ แม่งเอ้ยสวยเลย แม่งถ่ายไม่ทันไอ้สัตว์ รีบยิงเข้าไปไหนฮะกำลังกดถ่ายเลย ดูต่อบอลหนึ่งจังหวะจังหวะ จ่ายมาช้าๆไม่ล้ำแปรแม่งเลยสองต่อหนึ่ง สองต่อหนึ่ง ไอ้บ้า โอ้โหดูสิโกบตื่นเต้นตื่นเต้นใหญ่ปวดขี้เลยโอ้โหมึงมึงมันใหญ่ทำไมภาพมันเร็วขึ้นวะทำไมภาพมันเร็วขึ้นวะเออช้าๆหน่อย อ้าวไอ้สัตว์ชิบหายแหลกอีกแล้วแหลกอีกแล้ว
ทีครับ
ใช่ครับใช่ครับ
บอลมาอยู่ที่สารัต
เฮียบอลมากครับสารัต
เปิดลูกนี้เข้ามาเอาครับธีรศิลป์ปล่อย
เปิดมาโอ้โหเปิดแม่นด้วย เปิดแม่นแล้วไง
ธีราทร ธีราทรลูกนี้ให้ธีรศิลป์ธีรศิลป์ต่อเข้าซ้ายธีราทรแม่แต่
ธีละทรมึงเอาไงสัตว์ ตอกส้นกันแบบนี้ โอ้โหมึงจับบอลมาใหม่อย่างนี้มึงไปเล่น
แรงแล้วไม่ตรงเท่าไหร่นะครับ ไต้หวันจะ
ไปเล่น
ลุยขึ้นมาบ้างก็ลูกนี้สารัตพยายามจะเข้าประกบไม่ได้ครับหรือเจออีต่อบอลมาโอ้โหทำได้ดีครับสุทธินัน
ลิงชิงบอลเข้าบ้านไป มาแล้วตอนนี้ครับ ไปครับโอ้โหเสียบอย่างนี้ครับ ไม่ฟาวด้วยครับอ้าวฟาวเฉยเลย อ่าเล่นเร็วเล่นเร็วครับตอนนี้เล่นเร็วครับ
เดินหน้าไปเรื่อยๆมงคลให้ธีรศิลป์บอลมาอยู่ที่สารัต
มาที่ธีรศิลป์ธีรศิลป์คืนสารัตอ้าวมึงเล่นกันสองคนเนี่ยสัตว์
ตามชิงกันครับสารัตออกมาที่เกิกฤทธิ์
อ่าเกิกฤทธิ์ รู้สึกว่าไทยนี่ก็
ธีราทร
เริ่มจะซึมๆกันแล้วนะ
เกิกฤทธิ์
เหมือนจะถ่วงเวลา
วันนี้นี่ตัวหลักในเกมรุกที่เห็นเห็นกันนี่มาทั้งจาก เอส ซี จี เมืองทองเต็ดทั้งชลบุรีทั้งบุรีรัมย์มากันครบเลย
คือทีมใหญ่เนี่ยขนมาเต็มพิกัดนะครับ
ใช่ครับ
อ่าแล้วชนาทิพย์ล่ะ เออชนาทิพย์น่าจะไม่นะฮะ
ตอนนี้ต่อบอลนี่ เริ่มที่จะโชว์บ้างแล้วเหมือนกันนะครับครับแต่ที่ต่อบอลเนี่ยไม่ได้โชว์บ้างคือต้องการให้ช่องมันเปิดนะครับ
โอ้ ย ต่อยได้นะต่อยได้นะ
เพราะไต้หวันตอนนี้เนี่ยตามแล้ว
สิบเจ็ดอะนะ อ่าไม่
ไทยก็ต้องไล่
แล้วอีกเออ
ไต้หวันเนี่ยพอไม่ไล่ก็เหมือนกับวิ่งสบายต่อบอลต่อเว้ลาอ้าวมาเร็ว
โอ
ชนาทิพย์
ที่คิดครับ
ส่องกสินลงแล้ว
ครับมาแล้วครับ
ลงแล้วครับ
อาทิตย์สงกสิน โอ้ถูกส่งลงแทนสรวัตรเดชมิตรนะครับ
คือวอร์มตั้งแต่ช่วง
ดูครับว่าจะป่วนไต้หวันได้ขนาดไหนนะครับ คือมีอาการบาดเจ็บก็ต้องแยกซ้อม
ขอโทษนะครับภาพแม่งไม่ชัดเลย
ตลอดนะครับในการเก็บตัวอยู่ที่กิเลนวัลเล่
ภาพแม่งไม่ชัดเลย เพราะแม่งดู stream สดไงภาพเลยแม่งไม่ชัด
ไต้หวันเดินเลยนะครับเอ๊ะครับ ครับทีมไทยอย่าเดินตามกันแล้วกันธีราทร ธีราทรมองแหมลูกนี้ยังไม่ให้ครับ คืนกลับไปเอาชัวร์ธน
ลงมาแล้วครับอดิศักดิ์
ด้วยผลงาน สิบเจ็ดประตูครับ
ไกรสอน โห
จะเปลี่ยนเข้าที่
อะไรวะ
มงคลสกายครับนักเตะที่ซิโก้
เอเอฟเอฟ Suzuki ครับนี่มันโคตรโหดเลยสัตว์รัสเซีย
ใช้งานเป็นอันดับต้นๆนะครับ แล้วก็ทำผลงานได้ดี
อ้าวแล้วชาลิวชับปุยหายไปไหนวะ เออกูไม่รู้อ่ะ สงสัยชับปุยไปเป็นพ่อค้าขายถั่วและอยู่
ก็ ถ้าอดิศักดิ์เองนี่น่าจะถูกจับไปยืนหน้าเป้าแล้วให้ธีรศิลป์ลงมาเป็นหน้าต่ำ
เอเชียมั้งทุย
ครับ หรือจะเล่นหน้าสองก็แล้วแต่จังหวะการบุกนะครับ
เขาเจ็บอยู่นะชับปุย
ตอนนี้เกมรุกของทางไต้หวันนี่ก็ขาดความแม่นยำไปเยอะแล้วนะครับ
ตายแล้วไอ้เหี้ย
ไต้หวันตีเสมอได้เป็นสองประตูต่อสองครับจากหวงไข่จิ้น
ดูเผลอแป๊บเดียวยังไม่ขี้ยังไม่สุดเลยสัตว์ มึงมาจากไหนวะ
โอ้โหลูกนี้ทีมไทย
ดูโค้ชแม่งยิ้มเลยอ่ะกวินนี่หล่อเลยซ่าหล่อเหี้ยเลยล่ะ ดูแม่ง
โอ้จังหวะสามคนคือทิสตองเสียตำแหน่งนะครับจะตามมาบี้ตรงกลางแล้ว
ไปแล้ว แล้วแม่งยิงโอ้โห
ทางขวาเนี่ยเขาเติมมาด้วยครับ
กวินมึงทำอะไรประตูในตำนานชาติไทยไม่ใช่
คนที่เปิดนี่เป็นตัวสำรองเลยนะครับอูจิ้นชิ
เออเลยอ่ะ
ไหลมาให้เลยนะครับแล้วก็เป็นทางหวงไข่จิ้น
เออแล้ว ไม่ไหวไม่ไหวซิโก้บอกโอ้
โอ้กำลังจะ
มันไปขี้ก่อนดีกว่า เอ้ยออกมาแล้ว
มีโอกาส ต่อเนื่องเพื่อทำประตูที่สามแต่ว่าตอนนี้เสมอครับ
มึงทำเฮียอะไรกันวะน่ะ โอ้โหกองหลังสามตัวมึงทำอะไรกั
คือจังหวะเนี่ยสามรุมหนึ่งอยู่ตรงกลางนะครับแล้ว
น โอ้โหมึงลุมตรงกลางอย่างเดียวเลย
เข้าไม่ถึงครับบอลก็เลยออกมาด้านข้างเนี่ยครับเป็นที่มาของการเสียประตู
เอาครับตอนนี้สกอร์กลับมาเท่ากันนะครับสองประตูต่อสอง ทีมไทยไหลคืนกลับไปที่สอง
อ๋อเฮียภาพไม่ชัดเลย
ปกเกล้า
ชิบหายแล้วไง
ที่สอง
เออ
เข้ามาเกือบเข้าประตูตัวเองเหมือนกันโอ้โห
อ้าว เข้า อะไรวะท่านผู้ชมงงกันไหมไอ้เหี้ยแม่งแหลกจนกูเอ๋อ
แต่อ้อมจนเสียจังหวะแล้ว
ปัญญาอ่อนเลย
เวลานะครับแต่ท้ายก็
เปิดไปโป
พยายามจะหักเข้ามาแล้วไม่ได้ครับ
มือคิดตองโดนี่หล่อเลย
ไต้หวันก็จะเปลี่ยนตัวแต่ว่าดูจังหวะนี้ก่อนนะครับหักเข้ามาแล้ว ยังไปติดครับ
เนี่ยหล่อสัตว์รัสเซีย
จอมลุยนะครับที่สองโด
คิสตองโด
เดินช้าเลยนะครับ เป็นยิงครับหัวไข่จิ้น
อ้าวนี่เมียใครวะเนี่ย
ตัวเปลี่ยนตัวออกครับเอาทางหมายเลขเจ็ดเคอรี่จิกนะครับลงไปเล่นแทน บอลเตะอุ้มเข้ามาลูกนี้โดนโมงสกัดออกไปทีมไทยได้เตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับ โดยธีราทร เอาแล้วครับตอนนี้จรวดทางเรียบครับธนาชนะบุตรจตุหลงมาเปิดลูกนี้เข้ามาก่อนมาลูกนี้เกือบโค้งเข้าเหมือนกันนะครับ
โอ้โห ตกใจหมดเลย
โอ้ไปเข้าหน้าต่างแทน นาทีที่หกสิบเจ็ดนะครับสกอร์ตอนนี้สองประตูต่อสอง บอลยาวของทางไต้หวัน ลูกนี้ล้มลงไปผู้ตัดสินไม่ว่าครับ ให้เล่นทีมไทยดักบอลเอามาได้ไหมได้ครับธีรศิลป์ให้บอลมาชนะทิพย์ชนะทิพย์ออกซ้ายธีราทร
โอ้ได้แล้ว ลูกเกมลุกดิสัตว์ ไปแล้วจ่ายมา จ่ายมาลูกนี้นั่นไงช้าแล้วไง
ธีราทร ธีราทรเปิดแม่นๆเข้าไปแหมลูกนี้โดนมงออกมาได้
ประกบเต็มแล้วไง แม่งเอ้ย
ไต้หวันจะสวนเร็วครับวางบอลยาวขึ้นหน้ามาเอาลูกนี้ทีมไทยดักไว้ไม่ดีครับโดนกลับได้อูจิ้นชิง
ชิปชิปหายแล้ว ชิปหายเอามึงเอาไงอ่ะสี่อ่ะสี่มึงเอาไงอ่ะห้าเลยอ่ะ
อูจิ้นชิงคนเดียวไม่ไหว ดักมาครับธนบูรณ์ให้มาที่สอง เดินหน้าปูครับปกเกล้า ไหลต่อขึ้นมาสารัต ออกซ้ายธีราทร ธีราทรให้ชนาทิพย์ชนาทิพย์จับบอลแรกไม่ดีครับแล้วลูกนี้ไปฟาวด้วยนะครับทางฝั่งของเยนชาวิโอ
มาครับ
เปลี่ยนแล้วครับ
สำรองสุดท้ายของทีมไทยธนาชนะบุตรแทนที่เกริกฤทธิ์ทวีการ
เกิกฤทธิ์ ลงมามันก็หล่อเลย เกิกฤทธิ์โอ
เอาครับก็
้
มาลุ้นกันนะครับ
ปล่อยตัวกูทิ้งไปทำไม
ว่า ธนาตอนนี้เนี่ยผู้เล่นไต้หวันเองนี่ก็เริ่มที่จะแผ่วๆไปเหมือนกันความเร็วของธนา
เอาที่ไหนกูให้กล้วยทอดมึงไปแดกข้างสนามสองถุง
น่าจะเป็นประโยชน์ครับแต่ต้องดูตอนนี้ปกเกล้า ไหลกันสั้นๆนะครับตอนนี้ก็ยัง ต่อเกมกันเซตบอลไปเรื่อยๆ
ไอ้ห่าแม่งเปลี่ยนแต่กองหน้านี่หว่า
สารัต
ชาติไทย
ขวางออกมาธนบุญมาที่สารัต ปกเกล้า ให้สารัต ปกเกล้า ธนบูรณ์มอง ธีรทรให้ธนบูรณ์ รับต่ำเลยนะครับทางฝั่งของไต้หวัน ทีมไทยขึ้นมาทางขวาที่สองให้ปกเกล้า
หน่ะมันก็วนกลับอะ
ตั้งเกมกันที่สุทธินันท์
รำคาญมันไส้จริงๆเลย
ธีราทร
กดตัดมากี่รอบแล้วเนี่ย
ธีราทร ลูกนี้เลือกฝ่าไม้ธนาธนาต่อบอลจังหวะเดียวมาให้ทางชนาทิพย์ชนาทิพย์เอาไปเหยียบบอลครับ
อ้าวเวิร์ดเวิร์ดเวิร์ดไอชิปหาย
อ้าวแล้วยังตามพยายามจะเล่นแต่ว่าโดนเตะทิ้งออกมาครับ ไทยดักได้โดยธนบูรณ์โอ้โหแต่ว่าจังหวะสวนขึ้นมาของทางไต้หวันเลือกจังลามหน้าไปแล้วครับ
อ้าวชิปหาย
หูจิ้นชิง
มา
ไปเองเลยธนาลูกนี้ลูกที่ชอบครับเคาะเข้ามาแล้วก็เปิดเข้าไป
มาแล้วครับ มาแล้วครับเปลี่ยนตัวใหม่มึงจะทำเฮียอะไรเบอร์เข้ามาเอ
อดิศักดิ์ไกรสอนครับ
เก็บสามคะแนนได้ไปแล
ทีเด็ดครับสองตัว นี่ครับจังหวะกระชากแบบนี้เนี่ยความเร็วระยะสั้นๆแบบนี้เนี่ยธนา
ว ไอ้เหี้ยเก็บอะไรจ้า
หาตัวจับยากนะครับ
ประตูที่ สิบแปด ของอดิศักดิ์ไกรสอนนะครับ ภายใต้การคุมทีมของซิโก้ดูอีกครั้งครับลูกเก่งของธนาที่คุณจินบอกนะครับ โยกเข้า
นาดเปิดมา
แล้วก็หักแบบนี้แหละครับคัดง่ายๆเลยครับ
โอ้โห
นี่แหละครับ
โหดสัตว์รัสเซียเลย
ต้องบอกว่า เป็นสองตัวสำรองดีเด่น ยิงดูนะครับ พอจังหวะคล้องไปแล้วเนี่ย speed ต้นของเขาเนี่ยไวมากแล้วต้องชมเลยนะครับว่าอดิศักดิ์นี่
ไปแล้วโป้ ถ้าออก ก็จะไม่พูดอะไรเลยนะ
สัญชาตญาณเลยนะครับ
ดูมึงแปลดิ
หน้า
คือยัดไส้เลยครับ
คานอ่ะ ถ้าออก กูจะ
เอาแล้วครับทีมไทยขึ้นนำอีกครั้งสามประตูต่อสองครับ
ไม่ดูบอลไทยอีกเลยนะ
โอ้โห
แต่มีบทเรียนแล้วนะครับเสียสองประตูดังนั้นเกมรับครับต้องมีสมาธิเพื่อให้เกมรุกนั้นไว้ใจหน่อยครับ ว่า ยี่สิบสี่ มีนานะครับเราต้องไปเจอกับทางอิรักแล้วก็ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนั้นลุ้นเชียร์ให้ทางไต้หวันเนี่ยเขาเล่นได้แบบนี้
อ่า อย่างน้อยๆนี่ก็สร้างปัญหาให้กับอิรักล่ะ
ครับ
นะครับแล้วยิ่งถ้าเกิดสามารถเสมอได้อิรักหมดลุ้นในการที่จะเป็นแชมป์กลุ่มเลยนะครับ
ถูกต้องครับ
เพราะตอนนี้เนี่ยอิรักเนี่ยมีแค่ห้าแต้มแต่พวกเขาเหลือเกมในมืออยู่อีกถึงเก้าคะแนนสามนัดนะฮะ ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่ายังมีโอกาสลุ้นอยู่แล้วไทยเราเนี่ยอันดับสองที่ดีที่สุดสี่จากแปดกลุ่มถือว่ามีโอกาสลุ้นเยอะทีเดียว
ครับ ให้ดูกันนะครับ action สวยๆจากประตูที่เกิดขึ้นในเกมนี้ครับ คือลูกไต้หวันเนี่ยจริงๆไม่ค่อยอยากดูเลยครับ
ครับ
แต่ว่าพอไทยได้ประตู สี่สอง ได้ดูได้หมดทุกลูกครับ
แม่นำสองหนึ่งนี่นึกว่าจะชัวร์นี่ครับจังหวะที่เขาบอกว่าเห็นยืนเต็มเท้าแล้วธนาไปแล้วเหลือบมองเห็นทางอดิศักดิ์มานะครับ
ครับ
ตวัดเข้ามาอีก แล้วดูลูกนี้ครับกับการโขกเช็ดนะครับของทางธนาชลบุตรนิด จริงๆครับเปลี่ยนทางที่ผู้รักษาประตูนี่หมดสิทธิ์รับเลย ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนตัวที่ถูก
สำหรับวันนี้ก็ขอลาจากการพากย์
จากไปอีกครั้ง เราคุยกันต้นรายการว่าทั้ง
ไปก่อนนะฮะ แล้ว
ปานน้องจุนน้องศรีเกิดบอกว่า
อย่าลืมกด Subscribe และกดไลค์ไว้ด้านด้วย
นี่เป็น modern ฟุตบอล ที่เล่นแบบคลาสสิก
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับและ
แต่สมัยก่อนเนี่ยจะมีผู้เล่นที่เป็นร้อยคนเดียว
จะมาติดตามคราวหน้ากัน
ดังนั้นเนี่ยการทำลายเหลี่ยมของไทยชุดนี้ยากมากๆนะครับ
ว่าเรา จะไป พากย์บอล
เอาละครับช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งครับแล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามการถ่ายทีอดสดกันต่อครับ
หรือพากย์อะไร กันอ ก สวัสดีครับ